มา อยากรู้จังเลยค่ะหนุ่มๆคะตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหลังจากที่เราเจอวิกฤตของโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสคืออยากจะไปร้องเพลงอันนี้คือสื่อมวลชนพร้อมแล้ว พร้อมแล้วคนแรกเชิญค่ะเชิญค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ครับก็ <laughs> พวกมึง
ค่ะ
ครับ ก็ตั้งแต่ช่วงโควิด -19 มาก็นี่น่าจะเป็นงานที่เป็นจัดริมหาดน่าจะงานแรกเลย
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่ได้เจอบรรยากาศอย่างนี้นานแล้วครับ
นานแล้วนี่จำได้ไหมคะว่านานขนาดไหน
ผมน่าจะปีได้ครับ
เป็นเกือบปีแล้วนะที่เราไม่ค่อยได้เจอใช่ไหมคะ
ใช่
ขอโทษนะคะเพื่อนนี่ไม่เคยเจอกันใช่ไหมคะรู้สึกรักกันมากเลย
นานๆเจอกันทีครับ
นานๆเจอกันที
ครับผม
เดี๋ยวถามวงไม้บ้างดีกว่าค่ะตื่นเต้นไหมคะจะได้ร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันในครั้งนี้
ครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับไม่ได้เจองานแบบนี้มานานมากแล้วครับ
<laughs> รักกันคนรักกันคนรักกันนี่สาดความสุขจริงๆนะ
ครับ
น้องๆมาดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวลองเล่นดิลองเล่นดิ
ตัวนี้ค่ะจะช่วยเขาด้วยจะช่วยเขาด้วย
ลองเล่นดิ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเป็นงาน
ตื่นเต้นนะคะ
festival ที่ว่าหลังจากโควิดเป็นงานแรกเลยครับ แล้วก็เป็นงานแรกที่
ค่ะ
ได้ร่วมงานกับพี่ๆด้วยนะครับยินดีมากๆครับผม ขอเนื้อฝากตัวด้วยครับ
จริงๆพี่ๆเขาก็พอเป็นบอยแบนด์เหมือนน้องได้ไหมคะ ดูจากพี่ๆเขาแล้ว
ดูดีๆ
<laughs>
อย่าเลย
อยากรู้จังเลยค่ะว่าเมื่อเป็นงานแรกหลังจากที่เราเจอโควิดกันมาแล้วเนี่ยความพร้อมค่ะแต่ละวงเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง เริ่มต้นจาก เด็กสุดหรือว่าเด็กน้อยกว่าดีคะ ฝั่งนี้ดีกว่านะเด็กน้อยกว่าคุณดิมค่ะ
ครับก็ตลอดครับแล้วก็จริงๆแล้วเรา พอเขาเรียกงานเริ่มมาแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เราก็ซ้อมแล้วพอซ้อมเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าโชว์เดิมๆมันเริ่ม
ค่ะ
น่าเบื่อแล้วแล้วก็มามีการ rearrange เพลงใหม่แล้วก็ซิงเกิลใหม่ที่ออกมาด้วยก็คือตอนนี้เตรียมพร้อมเขาเรียกว่า
ค่ะ
100% เตรียมตัวรองานนี้อยู่แล้วครับ
อู้แสดง
24 ตุลาเตรียมตัวคือเอาแค่ตัวมาที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่พวกเราเอง
ค่ะ
โอ้โห
วิแสดงว่าเราได้มีโอกาสฟังเพลงใหม่ของคุณด้วยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับ ก็คือว่าในนั้นจะมีเพลงใหม่2เพลงในโชว์ก็คือเตรียมตัวมาสนุกสนานกับซิงเกิลใหม่
ค่ะ
Tattoo Colour ครับ
ต้องรีบจองบัตรแล้วล่ะจะได้ฟังเพลงใหม่กันหนุ่มๆวงไม้ค่ะ
ครับผม ก็ ด้วยความที่ว่าเราเพิ่งได้เริ่มมาทัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ช่วงโควิดก็อั้นกันมากๆแล้วก็คราวนี้ก็รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นการปลดปล่อย การเล่นดนตรีครั้งใหญ่ที่สุดครับเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเอาจริงยังไม่มีแบบ Music Festival แบบริมหาดอะไรแบบนี้เลยนี่เป็นครั้งแรกก็น่าจะแบบ มันเกิดจากการอั้นมานานนะครับก็น่าจะแบบ น่าจะเต็มที่มากๆแล้วน่าจะสนุกมากๆเรียกว่าความมันมันน่าจะพุ่งกระฉูดแบบ
อะดรีนาลีนพุ่งเลยนะ
พุ่งกระฉูดเหมือนอะไรครับ
ค่ะ
พุ่งกระฉูดเหมือนอะไร
ไม่ได้เก็บไม่ได้
อ๋อเหมือนน้ำพุร้อนครับดีครับเยี่ยมเลย
ใช่ใช่ใช่ มันอาจจะเป็นเหมือนแบบ การเขย่าขวดแชมเปญแล้วก็
ค่ะ
พุ่งขึ้นมา
เขย่าท่าไหนคุณไหมลองเขย่า
เอออยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น มันเหมือนเขย่าท่าไหน เดี๋ยวนึกภาพไม่ออก
โอ้โห ถ้าทำปุ๊บนี่คิดดีไม่ได้เลยนะ
อ่ะลองดูเขย่า
เขย่างี้
โอเคโอ้โห
อ่า
เยี่ยมเลยครับ
ถือว่าเป็น
ค่ะ รับรองว่างานนี้เนี่ยความมันพุ่งกระฉูดแน่ๆ ระเบิดแน่ๆ แล้วน้องๆล่ะคะ
ครับผม รู้สึกว่าเรา ไม่ได้มี feel อย่างนี้มานานเหมือนกันครับผมจะเป็นปกติเราจะเป็นโชว์แบบเรียกว่าผ่านทางไลฟ์อะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่พอเป็นแบบสดๆให้ทุกคนดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าน่าจะมี feel ปาร์ตี้มากขึ้นครับ มีความมันอะไรบางอย่างที่เราอยากโชว์มาให้ทุกคนดูเหมือนกันครับผม
แล้วความพร้อมที่เราเตรียมมาอัดเต็มร้อยแน่นอน
เต็มร้อยครับเต็มร้อยครับพวกเราก็อยากโชว์มากครับผมเพราะว่าเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ไปด้วยครับก็อยากโชว์ที่นี่เป็นที่แรกครับ
ค่ะ อุ้ย เห็นบอกว่าซิงเกิลใหม่ที่เราจะนำไปปล่อยเนี่ยคือจะไปเปิดตัวแล้วก็จะไปร้องให้กับแฟนคลับได้ฟังกันแบบสดๆ บนเวทีภายในงาน เป็นครั้งแรกซิงเกิลอะไรคะบอกได้ไหม
ใช่ครับ ครับชื่อว่า 559 ครับปล่อย MV ไปแล้วนะครับผม
ค่ะ เห็นแอมเห็น MV แล้ว MV เท่มากนะคะเท่มากๆจริงๆ คือจะได้เห็นน้องๆเนี่ยเต้นกันแบบสดๆ หลังจากที่เราเห็นผ่านจอกันมานานนะคะ ได้เจอแน่ๆ ตรงนี้พร้อมนะ พร้อมระเบิดความมันนะคะ ให้ทุกคนได้ไปสนุกสนานกันภายในงานค่ะเอาละค่ะแล้ว
แมงสาบมา
เอาละ
ที่เหลือก็ไม่ได้กินอะไรแล้ว
เอ๊ะหน้าตาคุณไม่น่าจะกลัวแมลงสาบนะคะคุณดิว
ครับ
อัจฉริยะจริงๆ
น่ารักมากน่ารักมากอ่ะหนุ่มๆล่ะคะ เตรียมความพร้อมอะไรบ้าง
ครับก็เตรียมทุกอย่างครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น
ค่ะ
festival ที่ใหญ่มาก แล้วก็มีแบบพี่ๆศิลปินหลายคนเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมา enjoy กันให้เต็มที่ครับผมอะไรอย่างนี้ครับ
อยากรู้จังเลยอะว่าเรามีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนคลับที่เขาจะไปภายในงานบ้างคะ
โอ้ย
มันยากเหมือนกันนะฮะ
มันยากเหมือนกันที่เราจะพูดผ่านกันทาง
ก็อย่างแรกเลยที่เซอร์ไพรส์ก็คือมันจะเป็นการโชว์เพลง Five Nine ซึ่งที่เราเพิ่งปล่อยไปเนี่ย
ค่ะ
ครั้งแรกเลยของวง Trinity แล้วก็ เป็นครั้งแรกด้วยที่ Trinity ได้กลับมาเล่น festival หลังจากหายไปแบบครึ่งปีเลยครับ
ว้าวเซอร์ไพรส์แน่ๆนะคะ
ใช่ครับ
ซุ่มซ้อมท่าเต้น ชุดเด็ดมาเต็ม
พร้อมยังฮะ
ครับผมเราเตรียมแล้วแต่ว่าเรายังไม่บอกพี่ไว้ก่อนครับ
อ๋อ ไม่สามารถจะโชว์ให้ดูบนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
ต้องไปดูภายในงานนะคะ ต้องไปดูภายในงานค่ะ Tattoo Colour ค่ะ
ก็สำหรับ โชว์พิเศษความเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะไม่กินข้าวก่อนขึ้นประมาณ 10 ชั่วโมง
โอ้โห
ทำไมครับทำไม
เพื่อที่จะให้ growth hormone มันหลั่งมากที่สุด
ค่ะ โอ
อ๋อ
พอมีการ fasting แล้วระบบเผาผลาญเราจะ
้
ทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่าเราจะ ต้องการระเบิดความมันและการเผาผลาญบนเวทีพร้อมกับคนข้างล่างให้ได้มากที่สุด
มันไม่มีวูบไม่มีอะไรนะพี่นะ
ครับ
ไม่มีทางวูบแค่ 10 ชั่วโมงนี้พอดีที่สุดแล้วกับให้ growth hormone มันหลั่ง
ดีมากครับ
โอ้
ก็คือว่าเราจะให้คุณภาพของการเผาผลาญของเราแสดงออกมาผ่านดนตรี แล้วก็ให้คนอื่นสัมผัสได้เลย
ค่ะ
ไปเล่นหลังบ้านไปเล่นหลังบ้าน
คือสามารถ
เล่นหลังบ้านไม่ได้ผมไปเล่นพัทยาเท่านั้นคุณตรง
เลย
เล่นหลังบ้านไม่พอ
ค่ะ
แอมบาสเดอร์ซิตี้
โรงแรม
เกือบดีแล้วมึง
มาเร็วกูตกใจเลย
แค่บนเวทีก็มันขนาดนี้นะคะในงาน BLUE WAVE FESTIVAL จะมันขนาดไหนค่ะคุณบอกแล้วนะว่า10 ชั่วโมง งั้นเราไปดูคุณเล่นได้10 ชั่วโมงเริ่มต้นตั้งแต่ชั่วโมงแรกยันชั่วโมงสุดท้าย
เขาหมายถึงเขาจะอดอาหารมาป่ะครับ
อดอาหาร10 ชั่วโมง
อ๋ออดอาหารมา10 ชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดอยากมาดูตั้งแต่ตอนก่อน10ชั่วโมงก่อนขึ้นก็ยินดีครับผม
น่ารักมากน่ารักมากค่ะวงไม้ค่ะ
ถ้าบอกก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ครับผมเพราะฉะนั้นก็จะไม่บอกครับ
ค่ะ อ๋อก็จะไม่บอกให้ไปรอดูภายในงาน BLUE WAVE FESTIVAL นะคะ
มีหรือเปล่าไม่รู้
ชวนเข้ามาหน่อยเพราะว่าอั้นกันมานานละในช่วงของโควิด -19 ค่ะจะได้เจอกันแบบจริงๆใกล้ๆแล้วในงานนี้เชิญค่ะน้องๆก่อนเลย
มันยากนะครับพูดครั้งที่สอง <laughs> ก็ อยากฝากให้ทุกคนมาร่วมงานนี้กันเยอะๆรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่แค่พวกผมเองผมรับรองว่าพี่ๆทุกคนก็อัดอั้นมานานแล้วก็เตรียมอะไรดีๆมาให้ทุกคนแน่นอนครับก็อยากฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ ไปฟังจากพี่ๆบ้างกันดีกว่า
ครับก็ Tattoo Colour ก็ห่างหายจาก festival ไปนานมากเหมือนกัน
ค่ะ
รวมถึงวงใหม่ครับ
ขอไมค์ด้วยค่ะขอไมค์
พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะ ช่วงนี้ผมก็เครียดๆนิดหน่อยกับข่าวที่ออกมาทุย
ค่ะ
ก็ขอบคุณก็ไม่ใช่ขอบคุณ ก็เชิญทุกคนมารับความสนุกจากพวกเราแล้วกันเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าโควิด
ค่ะ
-19 มันทำให้เราห่างกันไปนานมาก
ค่ะ
บัตรราคากี่บาทคุณตรง
เอาซิเอาซิ
ก็มี
มา
เอาซิ
ติดตามรายละเอียดได้ที่ Ticket Melon นะครับผม ราคาบัตรเขามีหลากหลายมี VVIP ด้วยเนาะ
บอกเลยก็แล้วกันบอกเลยก็แล้วกันตอนนี้นะคะ
ดูวงผมดู
Ticketmelon เปิดขายแล้วนะคะเปิดจองกันแล้วด้วยค่ะก็ VVIP 32,000 บาทนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะได้ห้องพัก3ห้องค่ะแล้วก็บัตรเข้างาน6ใบ
โอ้
โอ้ดีไหมแล้วก็มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมูลค่า 3,000 บาทด้วยวันนี้ก็ขอบคุณศิลปินของเราที่จองแล้วด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
มาเล่นด้วยจองให้ด้วย <laughs> จองให้แฟนคลับ
จองไว้ชั้นหนึ่งจองไว้ชั้นหนึ่งครับทั้งหมดเลย
เอาคุณผิดไปทางชั้นแล้วนะ
ใช่ครับผม
<laughs> แล้วก็
พอดีไฟดับ
ค่ะ บริการดีดูมีระดับมากนะคะแล้วก็
ก็คืออย่างที่บอกครับได้ทั้งที่พักได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็เขาเรียกปาร์ตี้กันยาวๆไปเลยริมหาดโอ้สบาย
ค่ะ ใช่ บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยมันแล้วก็คุณได้มีความสุขแน่ๆค่ะบัตร VIP นะคะราคา 6,000 บาทค่ะก็ได้ห้องพัก1ห้องพักนะคะบัตรเข้างาน2ใบค่ะแล้วก็สามารถอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารและเครื่องดื่มมูลค่า 1,000 บาทได้ด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะไปเป็นแขกชิลๆบัตร regular นะคะมูลค่า 1,200 บาทอ้าววงไม้ค่ะวงไม้ฝากถึงแฟนๆหน่อยชวนเขาไปหน่อยชวนเขาไปหน่อย
ก็อั้นมาขนาดนี้นะครับ ปล่อยมาทีมันจะขนาดไหนก็อยากให้ไปติดตามกันแล้วกัน
ค่ะ โอ้ ไป
เรื่องแสงสีเสียงเป็นไงคุณไหมเราใช้ของอะไร
ทำไมต้องเอากูถึงตายด้วยวะพี่
เต็มที่แน่นอนอย่างที่บอกว่านานทีกว่าจะมีเทศกาลหนึ่งครั้งเนี่ยบัตรราคาแบบนี้ได้ที่พักแบบนี้อาหารแบบนี้
ค่ะ
คุ้มทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ
คุ้มจริงๆนะคะและนี่ก็คือคำยืนยันจาก3วงดังค่ะ My Tattoo Colour และ Trinity
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหนุ่มๆอยากให้หนุ่มๆพั ด้านล่างสักครู่นะคะ ให้เจอกันแบบแป๊บๆ ถ้าอยากเจอกันแบบจริง ๆ ค่ะ ไปเจอกันได้นะคะที่ BLUE WAVE FESTIVAL 2020 ค่ะ เพราะว่า